จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดอกซานี่จวดอย่างเดียวไอเทมที่แฟนบอลหงแดงตัวจริงห้ามพลาดเสื้อฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วใส่เฉลิมฉลองความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ไปพร้อมกันเสื้อคุณภาพดีในราคาเบาๆเพียง300 บาทรวมจัดส่งแล้วพร้อมส่งถึงหน้าบ้านสั่งเลยคลิกที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล ก่อนที่จะไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับเราไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ คู่หัวค่ำนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะเชลซีไป 2-0 นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด2-0 ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับแมนยูสู้ไม่ได้ทั้งปวงนะครับถึงแม้ว่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดลง ก็ทำให้ฟอร์มของแมนยูนั้นดิ่งลงเหวไม่หยุดไร้ชัยในลีก7 นัดติดแล้วนะฮะตอนนี้ล่วงหล่นไปอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนนะครับ เพื่อนรักของเรา ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ 2-2 นะครับตอนนี้สเปอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับพาเลซไป 2-0 และคู่ดึกนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไป 2-2 นะครับกับดราม่า โฮไล่เทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับสำหรับแฟนบอลเดอะคอปนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าตกใจจริงๆนะครับกับเสียงโห่นะฮะ เราไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลของพวกเรากันเลยนะครับ ช็อกแอนฟิลด์นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลโห่ดังสนั่นใส่เทนอเล็กซานเดอร์โน เกมแรกในบ้านหลังประกาศอำลาทีม 20 ปี สร้างความตกตะลึงกับวงการฟุตบอลอย่างยิ่งนะครับเมื่อเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาลูกหม้อผู้เป็นสัญลักษณ์ของสโมสรลิเวอร์พูลต้องเผชิญกับปฏิกิริยาในแง่ลบอย่างชัดเจนจากแฟนบอลที่แอนฟิลด์นะครับในเกมแรกที่เขากลับมาลงสนามในบ้านหลังจากที่เพิ่งประกาศการตัดสินใจอำลาทีมที่เขาอยู่มานานถึง 20 ปี ย้อนกลับไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ดาวเตะในวัย 26 ปีได้สร้างความประหลาดใจด้วยการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเขาจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์เพื่อแสวงหาความท้าทายใหม่ๆ เมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากมีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมมาตลอดทั้งฤดูกาล และเขาได้เลือกที่จะประกาศข่าวนี้อย่างเป็นทางการหลังเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้เชลซีโดยให้เหตุผลว่าต้องการให้ทีมมีสมาธิกับการลุ้นแชมป์ลีก การประกาศอำลาทีมของอเล็กซานเดอร์โนได้ถูกถ่ายทอดผ่านแถลงการณ์และข้อความทางวิดีโอที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งโดยเขาระบุว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตหลังจากใช้เวลามาถึง 20 ปีที่สโมสรแห่งนี้ซึ่งเปรียบเสมือนชีวิตทั้งหมดและโลกทั้งใบของเขา เขาแสดงความขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและความรักจากทุกคนพร้อมยืนยันนะครับว่าจะเป็นหนี้บุญคุณตลอดไป แต่ว่าในเกมแรกที่เขากลับมาลงสนามที่แอนฟิลด์หลังจากการประกาศดังกล่าวซึ่งเป็นเกมเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลเมื่อวันอาทิตย์และถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 67 นั้น ปฏิกิริยาจากแฟนบอลกลับเป็นไปในทิศทางที่สวนทางกับความซาบซึ้ง ทันทีที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนวิ่งลงสู่สนามเสียงโห่ดังสนั่นก็ดังขึ้นไปทั่วอัฒจันทร์ซึ่งเป็นสัญญาณของความไม่พอใจและเสียงดังกล่าวก็ยังคงมีให้ได้ยินทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอลในช่วงแรกนอกจากการโห่แล้วแฟนบอลบางส่วนยังแสดงออกด้วยการร้องเพลงเชียร์สตีเวนเจอราร์ดตำนานผู้จงรักภักดีต่อสโมสร รวมถึงตะโกนชื่อและร้องเพลง มีเพียงคอนเนอร์แบลลี่เท่านั้น เพื่อแสดงการสนับสนุนแบ็คขวารุ่นน้องชาวไอร์แลนด์เหนือที่เขาได้ลงเล่นแทนซึ่งเป็นการสื่อสารที่ชัดเจนถึงความผิดหวังในการตัดสินใจของเขา ปฏิกิริยาเชิงลบนี้ดูเหมือนจะส่งผลต่อนักเตะและมีจังหวะที่เขาดูเหมือนจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยในสนามซึ่งนำไปสู่สถานการณ์ที่มิเกลเมริโนของอาร์เซนอลสามารถหลุดเข้าไปทำประตูตีเสมอกับทีมเยือนได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับลิเวอร์พูลอเล็กซานเดอร์โนนะครับเข้าร่วมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุเพียง 6 ขวบและพัฒนาขึ้นมาจนเป็นกำลังสำคัญของทีมชุดใหญ่โดยลงสนามไปมากกว่า 350 เกมยิงได้ 23 ประตูกับทำอีก 92 แอสซิสต์คว้าแชมป์รายการใหญ่มาแล้วมากมายทั้งพรีเมียร์ลีก 2 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพ คาราบาวคัพและสโมสรโลกการอำลาครั้งนี้สิ้นสุดความผูกพัน 20 ปีของเขากับสโมสรโดยเกมสุดท้ายของเขาที่แอนฟิลด์คาดว่าจะเป็นการพบกับคริสตัลพาเลซในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ซึ่งแฟนบอลหลายคนจับตาดูว่าปฏิกิริยาเกมอำลาบ้านที่แท้จริงของเขาจะเป็นเช่นไรหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าโดนโห่หนักเลยนะฮะ จับบอลก็โห่นะครับแล้วก็หลังจบเกมก็โห่นะครับสุดๆไปเลยแฟนหงแดง แฟนหงเดือดจัดลูอิส สเคลลี่ดาวรุ่งอาร์เซนอลทำท่าทีไม่ปรบมือระหว่างตั้งแถวเกียรติยศแชมป์พรีเมียร์ลีก แฟนหงเดือดลูอิส เคลลี่นะครับดาวรุ่งอาร์เซนอลจุดประเด็นร้อนไม่ปรบมือให้แชมป์ระหว่างตั้งแถวเกียรติยศ เกิดเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียลมีเดียนะครับเมื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากแสดงความไม่พอใจต่อท่าทีของไมส์ลูอิส เคลลี่ดาวรุ่งในวัย 18 ปีของอาร์เซนอลระหว่างการตั้งแถวเกียรติยศเพื่อต้อนรับแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลก่อนเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลยืนยันการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ของสโมสรเมื่อปลายเดือนที่แล้วตามธรรมเนียมปฏิบัติทีมคู่แข่งจะต้องตั้งแถวเกียรติยศเพื่อแสดงความยินดีซึ่งอาร์เซนอลทีมรองแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ได้ร่วมแสดงความเคารพดังกล่าว แต่ถ้าว่าระหว่างที่ทัพนักเตะหงแดงเดินผ่านแถวเกียรติยศของปืนใหญ่นั่นเองลุยส์ เคลลี่นะครับกลับถูกสังเกตเห็นได้ว่าไม่ได้ร่วมปรบมือเหมือนกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นในแถว ท่าทีของดาวรุ่งรายนี้ถูกจับภาพและเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็วสร้างความเดือดดาลให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลโดยมองว่าเป็นการไม่เกียรติแชมป์และขาดทัศนคติที่เหมาะสมแม้เจ้าตัวจะมีอายุน้อยก็ตาม เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลหงส์ที่เห็นเหตุการณ์อาทิ ลูอิส เคลลี่ทัศนคติแบบนั้นนายจะไปได้ไม่ไกลหรอกลูอิส เคลลี่ไม่ปรบมือระหว่างการตั้งแถวเกียรติยศไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือไม่ก็ตามนั่นมันแปลกมากๆเขาต้องเรียนรู้ที่จะถ่อมตัวและแสดงความเคารพ ลูอิส เคลลี่ก็เหมือนเด็กที่คิดว่าตัวเองเจ๋งที่ไม่ร้องเพลงชาติหน้าเสาธงตอนประถม อย่างไรก็ตามนะครับในอีกมุมหนึ่งแฟนบอลบางส่วนรวมถึงแฟนบอลอาร์เซนอลก็มองว่าการแสดงความไม่พอใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นดูรุนแรงเกินไปและตั้งคำถามว่าทำไมถึงให้ความสำคัญกับท่าทีของดาวรุ่งในวัยเพียงแค่ 18 ปีแทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การเฉลิมฉลองแชมป์ของทีมตัวเอง การตั้งแถวเกียรติยศถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ยังคงมีการถกเถียงถึงความเหมาะสมอยู่เสมอและเหตุการณ์ของลูอิส เคลลี่ก็ยิ่งตอกย้ำเห็นถึงความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องนี้ลิเวอร์พูลยังคงมีโปรแกรมการตั้งแถวเกียรติยศอีก2ครั้งในฤดูกาลที่เหลือซึ่งคงต้องติดตามกันดูต่อไปว่าจะมีประเด็นลักษณะนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะฮะ เป็นเด็กก็ควรที่จะเรียนรู้ที่จะให้เกียรติคนอื่นนะจ๊ะลูอิส เคลลี่ไม่ได้ปรบมือไม่เป็นไรนะฮะ มันก็แค่คนเดียวนั่นแหละครับที่ไม่ปรบมือบอบเงย ถึงคราเอาคืนแฟนบอลลิเวอร์พูลเย้ยหยันอาร์เซนอลเพื่อนเจ้าสาวตากล้องโดนหนักหลังหงแดงผงาดแชมป์ลีก แชมป์มาความแสบมาแฟนบอลลิเวอร์พูลจัดเต็มล้ออาร์เซนอลคาแอนฟิลด์พุ่งเป้าเพื่อนเจ้าสาวอาร์เตต้าและกัปตันทีมโอเดนการ์ด หลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ได้สำเร็จในการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแฟนบอลหงแดงก็ไม่พลาดนะครับโอกาสที่จะแสดงการเยาะเย้ยใส่อาร์เซนอลคู่แข่งร่วมลีกที่ฤดูกาลนี้ยังคงต้องเผชิญกับความแห้งแล้งในการคว้าแชมป์ต่อไปโดยมีการจัดหนักจัดเต็มในรูปแบบต่างๆที่สนามแอนฟิลด์นะครับ สถานการณ์ยิ่งเพิ่มความช้ำใจให้กับทีมปืนใหญ่ไปอีกเมื่อพวกเขาต้องยืนตั้งแถวปรบมือเป็นเกียรติแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเริ่มต้นเกมแถมยังโดนโคดี้ กักโปและหลุยส์ ดิอาซยิง2ประตูอย่างรวดเร็วในเวลาไม่ถึงนาที ไฮไลท์การเยาะเย้ยนะครับอยู่ที่ป้ายผ้าขนาดใหญ่บริเวณอัฒจันทร์เดอะคลับซึ่งเป็นภาพล้อเลียนมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลในชุดเจ้าสาวถือช่อดอกไม้พร้อมข้อความแสบๆว่าเป็นได้แค่เพื่อนเจ้าสาวไม่เคยได้เป็นเจ้าสาวซึ่งเป็นการเหน็บแนวอาร์เซนอลอย่างชัดเจนถึงการพลาดแชมป์รายการใหญ่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวสเปนรายนี้ นอกจากนี้ยังมีการแสดงสัญลักษณ์ถึงจำนวนแชมป์ลีกสูงสุด 20 สมัยของลิเวอร์พูลด้วยการวางถ้วยแชมป์จำลอง 2 ใบไว้บนลูกฟุตบอลข้างหมายเลข 2 ซึ่งรวมกันเป็น 20 อีกหนึ่งเป้าหมายของการล้อเลียนคือมาร์ตินโอเดนการ์ดกัปตันทีมอาร์เซนอลเหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากที่โอเดนการ์ดเคยฉลองชัยชนะหลังเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูล 3-1 ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2014 ด้วยการถ่ายรูปกับช่างภาพของสโมสรซึ่งเคยถูกวิจารณ์ว่าดูไม่เป็นผู้ใหญ่เล็กน้อย โดยแฟนบอลลิเวอร์พูลเห็นได้ว่าพวกเขาไม่ได้ลืมเหตุการณ์นั้น และตอบโต้ด้วยการชูป้ายขนาดใหญ่ที่เป็นรูปมาร์ตินโอเดนการ์ดกำลังทำท่าถ่ายรูปพร้อมข้อความว่ายิ้มหน่อยแชมเปี้ยน นอกจากนี้ยังมีแฟนบอลสวมเสื้อสกรีนภาพล้อเลียนโอเดนการ์ดกำลังถ่ายรูปเหล่านักเตะลิเวอร์พูลที่เพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยมีข้อความด้านล่างสั้นๆแต่ได้ใจความว่าภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดนับพัน ในช่วงที่อาร์เซนอลนะครับยังคงเผชิญหน้ากับความผิดหวังที่ชวดแชมป์อีกฤดูกาลพวกเขาก็ไม่ได้รับการเห็นใจใดๆจากแฟนบอลที่สนามของแชมป์ลีกสูงสุด 20 สมัยอย่างแน่นอนถือเป็นอีกหนึ่งสีสันความดุเดือดของคู่ปรับตลอดกาลในวงการฟุตบอลอังกฤษนะฮะ สล็อตเข้าใจเสียงวิจารณ์เทนชี้แฟนบอลมีสิทธิ์แสดงออก อาร์เนอ สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาแสดงความเข้าใจต่อปฏิกิริยาของแฟนบอลบางส่วนที่โห่ใส่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่เสมอกับไอเป็นยาอาร์เซนอล 2-2 โดยย้ำว่าแฟนบอลมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเอง แม้ลิเวอร์พูลนะครับจะพลาดคว้าชัยชนะในบ้านอีกครั้งแต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงคือเสียงวิจารณ์ที่มีต่อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนภายหลังมีกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมในช่วงจบฤดูกาลสล็อตกล่าวว่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมของการอยู่ในยุโรปคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดเห็นและลิเวอร์พูลก็เช่นกันมีทั้งคนที่พอใจและไม่พอใจพวกเขาปรบมือให้เขาและมีกลุ่มเล็กน้อยที่โห่ กุนซือชาวดัตช์เสริมนะครับว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นสำหรับผมมันเป็นเรื่องปกติผมเป็นหนี้แฟนบอลผมส่งทีมลงเล่นเพื่อชัยชนะ เทนแสดงเห็นถึงการพันบอลที่น่าทึ่ง 2-3 ครั้งเราเกือบชนะแล้วซึ่งเขาก็มีส่วนร่วมสำหรับผมแฟนบอลสามารถแสดงปฏิกิริยาได้ตามที่พวกเขาต้องการผมสนับสนุนนักเตะเสมอ พวกเขาร้องเพลงของสตีเวน เจอราร์ดซึ่งเป็นเรื่องที่ดีพวกเขาร้องเพลงของคอนเนอร์ แบลลี่ซึ่งก็ดีเช่นกันเพราะเขาทำได้ดีในเกมนี้ก่อนที่เทนจะยิงฟรีคิกผมได้ยินเสียงปรบมือมากขึ้นด้วยความหวังว่าเขาจะทำประตูได้จากนั้นก็มีคนโห่เขาทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นสำหรับผมมันโอเค แกรี่ เนวิลวิเคราะห์ผลงานคอนเนอร์ แบรดลีย์เกมลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอลชี้มีทั้งน่ากังวลและสัญญาณบวก ฟอร์มคอนเนอร์ แบรดลีย์โดยแกรี่ เนวิลตำนานผีแดงชี้ชัดนะครับมีทั้งจุดต้องปรับและสัญญาณบวกในเกมเช้าอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วลงสนามทำศึกสำคัญกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม้สุดท้ายเกมจะจบลงด้วยผลเสมอ 2-2 นะครับหงส์แดงนำไปก่อน 2-0 แต่หนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงและวิเคราะห์กันอย่างหนักก็คือฟอร์มการเล่นของแบ็คขวาดาวรุ่งคอนเนอร์ แบรดลีย์ที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษและได้รับความคิดเห็นจากกูรูชื่อดังอย่างแกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวาระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แบรดลีย์ได้รับการลงสนามเกมนี้และหลายฝ่ายก็มองว่าก็คือตัวเลือกสำคัญที่จะก้าวขึ้นมาแทนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในอนาคตอันใกล้โดยเฉพาะหากเทรนต์ตัดสินใจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งในเกมกับอาร์เซนอลแบรดลีย์ได้แสดงเห็นทั้งด้านที่น่ากังวลและสัญญาณบวกนะครับ เนวิลชี้จุดต้องปรับปรุงในจังหวะเสียประตู แกรี่ เนวิลมองว่าแบรดลีย์มีจังหวะที่ต้องปรับปรุงโดยเฉพาะการเล่นเกมรับในบางช่วงของเกมเขาชี้ไปจังหวะที่อาร์เซนอลได้ประตูตีเสมอจากกาเบรียล มาร์ตินเนลลี่ซึ่งเกิดจากการขอบอลที่แนวรับลิเวอร์พูลรวมถึงแบรดลีย์เองไม่สามารถจัดการได้ดีพอ มันเป็นประตูที่ง่ายคอนเนอร์ แบรดลีย์คงจะผิดหวังและทอสซาผู้เปิดบอลก็ไม่ได้ถูกกดดันเลยเนวิลกล่าวแสดงความคิดเห็นนอกจากนี้แกรี่ เนวิลนะครับยังเสริมด้วยว่าแบรดลีย์เจอบททดสอบที่หนักหน่วงในช่วง 15 นาทีเขาปล่อยให้หลุดไปเล็กน้อยทางฝั่งนี้ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่แบ็คขวาทีมชาติไอร์แลนด์เหนือรายนี้จะโดนใบเหลืองแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาที่เขาเผชิญกับความยากลำบากในการรับมือกับแนวรุกของปืนใหญ่ อย่างไรก็ตามนะครับมีสัญญาณบวกจากความมุ่งมั่นและการสกัด แม้จะมีจังหวะที่ต้องปรับปรุงแต่แกรี่ เนวิลก็ไม่ได้มองข้ามสัญญาณเชิงบวกที่แบรดลีย์ได้แสดงให้เห็นในเกมนี้โดยเฉพาะความสามารถในการกลับมาสู่เกมและความมุ่งมั่นในการเล่นเกมรับ เนวิลชื่นชมจังหวะการเข้าสกัดอันยอดเยี่ยมของแบรดลีย์ที่ช่วยป้องกันไม่ให้มาร์ตินเนลลี่มีโอกาสทำประตูที่2ได้ซึ่งแสดงเห็นถึงศักยภาพทางด้านร่างกายและความเร็วในการตามประกบ ในช่วงแรกของการเข้าสกัดอาจจะดูไม่ค่อยดีนักแต่การตามประกบของเขาทำได้ดีขึ้นเนวิลกล่าวชมเชยพร้อมเสริมด้วยว่าความเร็วของเขาช่วยให้เขาตามไปถึง สรุปแล้วนะครับการวิเคราะห์ของแกรี่ เนวิลชี้เห็นว่าการเผชิญหน้ากับแนวรุกอันตรายของอาร์เซนอลถือเป็นการทดสอบที่หนักสำหรับคอนเนอร์ แบรดลีย์เขายังมีจุดที่ต้องเรียนรู้และปรับปรุงในเกมรับแต่ก็ได้แสดงเห็นถึงศักยภาพสปิริตและสัญญาณบวกที่บ่งชี้ว่าลิเวอร์พูลมีแบ็คขวาดาวรุ่งที่น่าจับตามองและคราวหน้าจะได้โอกาสสำคัญมากขึ้นในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนไม่ว่าทิศทางของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นเช่นไรนะฮะ แฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลงแซวมิเกลอาร์เตต้าหลังเกมเสมออาร์เซนอล 2-2 แฟนหงส์สุดแสบจัดเพลงล้อใส่มิเกลอาร์เตต้าหลังเกมเสมอ 2-2 ที่แอนฟิลด์ตอกย้ำปมทีมดีสุดยุโรป แอนฟิลด์จบลงด้วยผลเสมอสุดตื่นเต้น 2-2 นะครับในเกมที่อาร์เซนอลแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้หลังตามหลังเจ้าบ้านลิเวอร์พูลถึง 2 ประตูแต่สามารถเรียกฟอร์มกลับมาตีเสมอได้สำเร็จแม้จะแบ่งแต้มกลับไปได้นะฮะแต่บรรยากาศหลังเกมที่แอนฟิลด์ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นสำหรับมิเกลอาร์เตต้ากุนซือไอ้ปัญญาอาร์เซนอลเมื่อกลุ่มแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากได้พร้อมใจกันส่งเสียงร้องเพลงแซวและยังเยาะเย้ยเขาเป็นการใหญ่ เสียงเพลงล้อเลียนนี้นะครับพุ่งเป้าไปที่คำพูดของอาร์เตต้าเองที่เคยสร้างความประหลาดใจด้วยการกล่าวอ้างอย่างมั่นใจว่าอาร์เซนอลคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปหลังจากที่พวกเขาเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยน้ำมือของปารีสแซงต์แชร์แมง รายงานจากผู้สื่อข่าวระบุนะครับว่าแฟนบอลเดอะคอปได้ร้องเพลงล้อเลียนว่าทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเหรอขำหน้าโดยร้องเป็นภาษาอังกฤษว่า best team in Europe funny เพื่อตอกย้ำคำพูดดังกล่าวซึ่งอาจเป็นการตอบโต้คำพูดของอาร์เตต้าก่อนหน้านี้ที่เคยแสดงความเห็นในทำนองว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างโชคดีที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ด้วย ด้านมิเกลอาร์เตต้าเองครับเมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ที่น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้รวมถึงการปรบมือให้เกียรติลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์หลังจบเกมเขากล่าวว่าเขาได้บอกนักเตะอาร์เซนอลนำความเจ็บปวดและความผิดหวังเหล่านี้มาเป็นแรงผลักดันสำหรับฤดูกาลหน้า ความเจ็บปวดบางครั้งก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะนำมาใช้เป็นแรงจูงใจสำหรับฤดูกาลหน้าอาร์เตต้ากล่าวพร้อมยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า เราจะปรบมือให้เกียรติลิเวอร์พูลพวกเขาคู่ควรพวกเขาเป็นทีมที่ดีกว่าพวกเขาเล่นได้อย่างสม่ำเสมอที่สุด เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เพิ่มอรรถรสให้กับความขัดแย้งระหว่างแฟนบอลลิเวอร์พูลและกุนซืออาร์เซนอลรายนี้ที่มีประเด็นให้ตอบโต้กันอยู่เสมอนะฮะ เราไปท้ายที่ข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ สื่อตีข่าวใหญ่ลิเวอร์พูลสุดเอาจริงจ่อเปิดโต๊ะถกเอเย่นโรดรีโก้ดาวเตะเรอัลมาดริดเสริมแข่งลุยซีซั่นหน้า จับตาดีๆนะฮะลิเวอร์พูลขยับครั้งสำคัญมีรายงานเตรียมเปิดโต๊ะถกเอเย่นโรดรีโก้ดาวเตะเรอัลมาดริดเสริมคมให้กับอาร์เนอร์สล็อตลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตกำลังเร่งเครื่องวางแผนเสริมทัพสู้ศึกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 อย่างเต็มที่โดยมีเป้าหมายชัดเจนก็คือการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 21 ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสโมสรและจะทำลายสถิติของแมนยูและล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวสำคัญบ่งชี้ว่าหงส์แดงกำลังเดินหน้าอย่างเต็มตัวเพื่อคว้าตัวโรดรีโก้กองหน้าชื่อดังจากเรอัลมาดริดโดยเตรียมเปิดฉากการเจรจาสำคัญในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โรดรีโก้นะครับดาวเตะทีมชาติบราซิลรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาสักพักแล้วและเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เคยอยู่ในสายตาของเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือมาก่อน รายงานล่าสุดจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ระบุว่าเอเย่นต์และครอบครัวของนักเตะในวัย 24 ปีรายนี้คาดว่าจะเดินทางมายังเมืองลิเวอร์พูลเพื่อเข้าพบและพูดคุยกับตัวแทนของสโมสรเร็วๆนี้ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในเดี๋ยวนี้ แม้จะลงสนามให้กับเรอัลมาดริดไปแล้วหลายนัดในฤดูกาล 2024-2025 แต่ดูเหมือนว่าโรดริโก้จะยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นอย่างเต็มที่นัก คิดเป็นเพียงประมาณ 63% ของเวลาในการลงสนามทั้งหมดท่ามกลางกระแสข่าวว่าเขาอาจกำลังพิจารณาถึงอนาคตกับทีมยักษ์ใหญ่แห่งสเปนแม้จะมีผลงานส่วนตัวที่น่าพอใจด้วยการยิงไปถึง 13 ลูกกับอีก 10 แอสซิสต์รวมทุกรายการในฤดูกาลปัจจุบัน เหตุการณ์ล่าสุดที่อาจยิ่งตอกย้ำความไม่พอใจของเขาคือการที่เขาเป็นตัวสำรองที่ไม่ถูกใช้งานในเกมเอลกาซิโกที่ผ่านมาซึ่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของราชาชุดขาวเรอัลมาดริด ทำไมต้องเป็นโรดริโกแผนเสริมแนวรุกของลิเวอร์พูลเหตุผลที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจโรดริโกนั้นมันชัดเจนนั่นคือความสารพัดประโยชน์ในแนวรุกของเขาซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับแท็กติกสมัยใหม่และความต้องการของทีมหงส์แดงเขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวารวมถึงสามารถปรับไปยืนเป็นกองหน้ากลึ่งกลางได้อีกด้วยคุณสมบัติด้านพรสวรรค์และความยืดหยุ่นนี้เองที่ลิเวอร์พูลมองหาเพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งในด้านหน้าโดยเฉพาะยิ่งเมื่ออนาคตของนักเตะในแนวรุกบางรายเช่นดาร์วิน นูเญซ ดิโก โจต้า ลุยดิอาร์รวมถึงเฟเดริโก เคียซ่ายังคงไม่แน่นอนทำให้การเสริมทัพในตำแหน่งนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ นอกเหนือจากโรดริโก้แล้วนะฮะลิเวอร์พูลก็ยังมีการเชื่อมโยงกับกองหน้ารายอื่นๆเช่นอเล็กซานเดอร์ อิชักและฮูโก เอเกติเกเช่นกันซึ่งการเดินหน้าทับทามโรดริโก้ในครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณของแผนการเสริมแนวรุกของทีมที่กำลังเข้มข้น แม้การเจรจาจะอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นและต้องใช้เวลาอีกยาวไกลกว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้แต่ความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อดาวเตะเรอัลมาดริดรายนี้เป็นของจริงอย่างแน่นอนและเป็นประเด็นที่น่าจับตาอย่างใกล้ชิดในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 12 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ